ใช
แอบขน่ลุกนะแอบกลัวนะเดี๋ยวเดินย้อนกลับไปดีกว่า
ใช่
ดูสินี่ปิดหมดแล้ว ทุกอย่าง
ใช่
เงียบสงัด เดอะสตาร์มานั่งต่อคิวตั้งแต่ตีสามตีสี่ตีห้า
คมถ้าทุกคนสามารถเดินครบทุกชั้นนะคะคือคิดว่ามีเกือบวันอะ จะพาทุกคนไป ดู เค เอฟ ซี ในตำนานนะคะ
อ๋อ
พูดจริงจากใจค่ะท่านผู้ชม
ว่า
ไม่เคยทาน
พี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะเอาจริง
เพราะว่าไปไม่เคยทันนะคะไม่เคยได้คิวเลยค่ะ
ไม่เคยได้คิวเออ ก็เลยเออมากินละอ่ะ กินก็ได้อ๋อ
บัดดีจูบัดดีจูบัดดีจูกันเนอน้องบักเกยน้องบักเกยน้องบักเกยแต่กาฮักกันแต่ฮักกันแต่ฮักกันแต่เอ็นดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
somo pvlog กับเชียงใหม่ทักวันนี้ มีน้องสาว มี sis ของเรามาด้วยกับน้องจอ
ใช่แล้ว ค่ะโอ้
ย เอ อวันนี้นะคะเราจะมาเอ่อส่งท้ายตำนานกาดสวนแก้วเชียงใหม่
ดูหน้าทรงผมก่อนวันนี้แต่งมาจริงๆแล้วถ้าไม่ใช่กลับหัวเจ้านี่ไม่ไม่แต่งตัวแบบนี้ออกบ้านนะ
เออห้างนี้เขาเป็นตำนานยุคเราเรานี่โอ้โหตอนเราเป็นวัยรุ่น
ใช่ใช่ วันนี้เป็นไรคะ
วันนี้เป็นเอ่อ ที เค ช่วยเก็บผ้าเช็ด
อ๋อ เออวันนี้เป็นโฟร์มอส
โปรโมทเออ
ที่จะบอกว่ารวมแม่งทุกอย่างอ่ะ
เออเนาะจริงๆ
คือแบบ ชุดนี้ต้องไปเรียนติวเตอร์ที่เอนต้า
<laughs> ได้นะตอนนั้นนะคะ แล้วก็
ได้ไหม
สมัยที่เราเป็นวัยรุ่นจริงๆ ไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยนะ
ใช่
แต่ว่าพวกเรายังหน้าเด็กอยู่เออกาดสวนแก้วที่เชียงใหม่เนี่ยเด็กเชียงใหม่วัยรุ่นเชียงใหม่ยุค
ถูกค่ะ
เก้าสิบ สองพัน
อืม
นี่คือทุกคนเนี่ยต้องมา
ถูก
เพราะมันเป็นแหล่งช้อปปิ้งกินเที่ยวมาเดทเรียนเต้นที่นี่ก็มีตั้งนาน่นะเออใช่ไหมคะ
ใช่ ใช ใช่
แล้วก็คือเป็นแหล่งของวัยรุ่นนะคะ ในยุคนั้นจริงๆนะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เขาจะปิดชั่วคราวต้องใช้คำนี้เขาบอกงี้นะ
อืม อืม
เออ
เขาบอกปิดชั่วคราวแต่ว่าไม่รู้จะกลับมาเปิดเมื่อไหร่
ใช่ ถูกต้องเราก็เลยจะต้องมาแบบว่าเออเก็บบรรยากาศความทรงจำตรงนี้ไว้สักนิดนึงก็แล้วกันนะคะเผื่อเขากลับมาเปิดอีกทีนึงเราอาจจะมีลูกกันไปแล้ว
อ่า
<laughs> เออเนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าเพราะตอนนี้ค่อนข้างที่จะเสียงดังเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
เออนะจ๊ะมาตามมาเลยตามมาเลย
มาเลย
ตอนนี้เราอยู่ชั้นในตำนาน ชั้นนี้เป็นชั้นล่างสุดไม่แน่ใจว่าเขาแบบปิดอย่างเงี้ยมากันนานหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืมน่าจะสักพักหนึ่งแล้วนะเพราะบางร้านเขาก็ย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนกัน
เนาะ อ๋อเออใช่ใช่ค่ะที่
เออ แล้วทำไมเราต้องทำเสียงแบบ สงบนิ่งอะไรขนาดนั้นคือ
คือ มันเงียบมากอ่ะเออมัน
<laughs> เออ
มันแบบว่าโอ๊ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยอ่ะตอนนั้น
เออเมื่อก่อนนี่คือคืน
คือใช่น้องจอยมาทำอะไรบ้างในโซนแบบตอนนี้
ตอนนี้หรอเราจะมาร้องคาราโอเกะแล้วก็มีมาเสื้อร้านนี้เป็นร้านเสื้อเนาะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็แบบเวลาเรามาก็เมื่อก่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์
อืม อืม อืม
มันจอดห้าบาทฝั่งนู้นแต่ตอนนี้คือแบบเป็นตึกไปแล้ว
เออใช่ใช่ ใช่โซนฝั่งนู้นคือแบบที่จอดรถมอไซค์เออ
ใช่ห้าบาทใช่แล้วก็ด้านข้างตรงนี้
เออ
เออแล้วมันก็ทะลุไปถึงแบบซอยกันไกลทองอ่ะถ้าจะออกตรงเนี้ย
เออ อ๋อ ออกไปฝั่งนู้นเออส่วนของพี่เนี่ยมาช้อปปิ้ง
เออ
ชั้นเนี้ยก็คือแบบว่ามาซื้อรองเท้าซื้อเครื่องประดับซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะบ่อยสุดแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นตำนานไปมาเดินดูกันดีกว่า
ใช่ไหม เดินดูค่ะ
ว่าแบบ มันมันเปลี่ยนไปยังไง
คือชั้นล่างอ่ะจะเป็นคาราโอเกะแบบเขาเรียกว่าย่อมเยาเด็กๆเพราะว่าเมื่อก่อนจะเพลงละห้าบาท
เออ อ๋อนี่กลายเป็นที่แบบ เก็บของเก็บของนี่แอบขนแอบขน่ลุกนะแอบกลัวนะเดี๋ยวเดินย้อนกลับไปดีกว่า
ใช ใช่
ดูสิก็คือไม่มีแล้วเขาน่าจะรื้อแบบพวกล็อกพวกอะไรอย่างนี้ออกหมดแล้วเนาะ
อืมแต่ว่ามันจะมีความหลงเหลือคาราโอเกะห้องคาราโอเกะอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเดินไปดูกัน
เออ อ่ะมาเดินย้อนไปดูห้องคาราโอเกะดีกว่าในอนาคตนี่คืออยากให้เขามา renovate ใหม่นะเพราะว่าห้างมันให่ญ่มาก
ใช ไม่หรอกแล้วคือมันเป็นแบบ signature เชียงใหม่ด้วยห้างเป็น่เป็นห้างแรกเลยนะใช่ไหมพี่โอกาดสวนแก้วก็เป็นอะไรที่แบบ
ใช เออ อืม
มีความทรงจำเยอะนี่ไง
คือ
ป๊อปคาราโอเกะไม่แต่เมื่อก่อนมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะคะมันจะเป็นแบบห้องซอยเล็กๆตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนเกมนะถ้าจะไม่ผิด
เออ เป็นห้องห้องอ่า ห้างใหญ่ของเรา ใช่ไหมเออเป็นโซนเกม
ใช่ตรงนี้จะเป็นร้านขายแบบพวกแบบพวก gift shop อะตุ้มหู
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นี่อารยธรรมข้างในเลยเดี๋ยวจะตู้
เออใช่ใช่นี่ไงอุปกรณ์การเล่นเกมอันนี้แสดงว่าร้านขายเสื้อผ้าแน่เลย
ใช่
ส่วนนี้ออกไปได้ไหมกรุณาใช้ประตูถัดไป เพราะว่าไอ้ลานอเนกประสงค์ตรงเนี้ยเขาจัดกิจกรรมบ่อย
ใช
งานวันเด็กงานลาบเออ
่ อ่า เอองานลาบมีทุกปี
เออประกวดอะไรนะธิดาลาบเหรอเอออะไรประมาณนี้
อ่าใช่ใช่ ตรงเนี้ยขายพวก อุปกรณ์กีฬาเหมือนเดิม
เออ
แต่ตรงเนี้ยจำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนมันก็เป็นโถงแบบนี้ไหม
จำไม่ได้เลยอ่ะ
ช่วงที่เล่นน้ำสงกรานต์อะสมัยที่แบบเขาจะสงกรานต์อยู่เวลาเข้าห้องน้ำเราจะมาเข้าข้างหลังตรงนี้
เออเออ เอ
โอ
อ้ คึกคักมากเวลามีสงกรานต์ก็คืออีเวนต์แน่นคอนเสิร์ตแน่นเวทีเยอะจัดเต็ม
นี่นี่ห้อง
นี่ตรงนี้ก็แบบเข้าได้อีกทางหนึ่ง
ใช
ใช่ไหมอ่ะเดินไปดูไหม
่ เดี๋ยวไปดูก็ได้
เออตรงนี้ก็จะโผล่มาจากลานจอดรถร้านสเต็กสลัดก็คือ <laughs> หายไปหมดแล้ว
หายไปหมดละ
ฮอตพอตฮอตพอตในตำนาน
พอพอร์ตใช่
คนเยอะมากนะเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่ไหม
มาต้องมาต่อคิวกินนะร้านเนี้ย
ตรงนี้เมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นแบบเนี้ยเป็นเพราะว่าทำใหม่รู้สึกจะ renovate สองรอบแล้วมั้งตรงเนี้ยสองหรือสามรอบนี่แหละ
เออ ใช่ จริงๆเมื่อก่อนนะถ้าเราเดินมาตรงนี้มันก็จะเป็นแบบว่า นั่งกินอาหารเป็น food court แล้วก็จะมีคณะดนตรีของแก๊งคุณลุงที่เขามาเล่น
ใช่ใช่ใช่ อ่ามีเปียเปียโนใช่ไหมมีเปียโน
เปียโนใช่เออและอันนี้ก็ได้ทำการ renovate กันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นโซน food court ขายอาหารอะไรต่างๆเราก็เคยมานั่งกินอยู่แล้วก็ไม่ได้ขายแพงด้วยนะ
อืม แต่หลังจากที่เขาปรับแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าคนเยอะขึ้นเพราะคนมากินข้าวเยอะแล้วแบบกาดสวนแก้วจะเป็นแบบว่าใจกลางเมืองที่แบบช่วงก่อนที่ยังไม่มีโควิดอ่ะ
เออ เออ
พวกนักท่องเที่ยวก็จะเยอะ
เนี่ยวสันก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวเราก็น่าจะได้ไปอุดหนุนสาขาอื่นกัน
จะเป็นแบบนี้นี่คืออันนี้คือยังคงคงคงอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะเพราะเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบนี้เลยจะมีขายแต่ว่าขายข้าวเยอะกว่านี้มากเมื่อก่อนอ่ะ อยากเดินไปสู่ตรงนู้นนะพาไปดูแบบ เค เอฟ ซี
อ๋อเออ
จะบอกว่า เค เอฟ ซี ที่กาดสวนแก้วเนี่ยเป็นอะไรที่คนต่อคิวเยอะมากก็รู้สึกจะเป็นแบบ ที่แรกๆมั้งในห้างที่เชียงใหม่ที่มีเนาะก็คือแบบเค
ใช่ใช่
เอฟ ซี คือเอาที่สมัยก่อนอะมากิน เค เอฟ ซี ก็หรูแล้วอะโอ้เคเอฟ
เออใช่ใช่
ซี พิซซ่าฮัทอะไรอย่างเงี้ย
แล้วชุดนักเรียนนั่งเต็มเลยนะ
ใช่
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนเราขอแวะไปลานลาบ
ค่ะ ร้านลาบน้องเป็น
งานประจำปี เนี่ยตรงนี้เลยก็คือจะนั่งกันเต็มเลยนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นหน่วยงงหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ย่นะเป็นแบบจัดโต๊ะจัดอะไรไว้ให้แบบว่าบริษัทไหนหน่วยงานไหนทำลาบอร่อยสุดตรงนี้เวทีธิดาลาบ
ใช อืม ใช่
ทุกปีเคยประกวดไหม
ไม่เคย
แล้วก็งานวันเด็กเคยเอาหลานมาเล่นเครื่องเล่นอะไรตรงเนี้ยเขาก็จะจัดกันใหญ่มากนะคะตรงนี้แล้วก็
ใช่ไหม ตรงนู้นตรงนู้นก็เป็นแบบโรงแรมโรงแรมเก่าแก่โลตัสปางสวนแก้ว
ใช่ แต่ว่า โลตัสบางสวนแก้วเนี่ยเขาบอกว่ายังอยู่
เหมือนที่คุ้นไหมมีสถานท่องเที่ยวด้วยนะ
ตรงนี้
เมื่อก่อนมันเป็นอะไรแฟชั่นเฮาส์
คือ แฟชั่นเฮา ส์อืมแต่ตอนนี้เป็นไปรษณีย์เหรอไม่ใช่
ไม่เทคอิท
อ๋อเทคอีทอ๋อเทคอีทยังอยู่ไหมเอาปิดให้บริการนี่ไง
อ่ะอันนี้สมัยโตโตขึ้นมาอีกนิดนึงละโตขึ้นมานิดนึงเราแบบเที่ยวผับได้ละ
เออ ใช่
ก็เป็นแฟชั่นเฮาส์
แฟชั่นเฮาส์ก็คือเนี่ยโอ้โหวัยรุ่นก็จะรอกันเต็มตรงนี้เลย
ใช่ใช่
แล้วก็จะเข้ามาเพื่อที่จะเข้าโซนผับ
ใช่
เราก็จะไปจอดรถกันชั้นข้างบน
อ่า
เอออ่ะ
บางคนเอาลูกเครื่องมากระจอดต่ำอย่างเงี้ยเนาะ
อืมใช่เมื่อก่อนนะวัยรุ่นยุคเรานี่คือจัดจ้านในย่านนี้
ใช่เอาจริงๆไม่เช้าไม่กลับบ้านอ่ะ
ใช่และเสร็จจากตรงนี้เราต้องไปต่อ Discovery
ใช่แล้วค่ะฝั่งตรงข้ามไปไหนไปดีดไปดีดเออไปแฟร์ไปดีดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็แบบ อืม ไปดีดอืมไปแฟร์ไปดีด แฟร์ต่อดีดยิ่งดีดนี่นะเช้าเลยคือแบบว่าเจ็ดแปดโมง่
ใช ใช่
หนังสือหนังหาไปเรียนก็คืออื
อืม
ม มาไปต่อกัน
อืม
ไปไหนคะตอนนี้
จะพาทุกคนไป ดู เค เอฟ ซี ในตำนานนะคะ
อ๋อ
คือแบบ เค เอฟ ซี มันเข้ามาใหม่ๆใช่ไหมก็รู้สึกว่าจะลงที่กาดสวนแก้วเป็นที่ไม่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอาจจะลงที่ที่นี่เป็นที่แรก
อ่า ยุคนั้นคือต้อง เค เอฟ ซี กัดสวนแก้ว
ใช่แล้วก็จะมีการทำงานพาร์ทไทม์
เรามาถ่ายวันที่ ยี่สิบหก คนก็เลยเยอะมาก
ใช่เพราะว่าของเขาเซลล์เยอะมากคือปกติอะหลังจากที่แบบว่าก่อนก่อนหน้าที่เขาจะประกาศว่าปิดตัวลงอะ
ใช่
เขาเหมือนกาดสวนแก้วเขาจะพวกของในในเครือเซ็นทรัลอะเขาก็จะแบบว่าลดราคาอยู่แล้ว
ใช่ ลดราคาค่ะ นี่ก็ท็อปในตำนาน
คือที่เดิมตรงเดิมไม่มีการบิวอะไรใดๆเลย
ใช่ กินข้าวในท็อปก็ได้
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้แม่วังสื่อสาร
อ๋อเออใช่แล้วก็มีช็อปทรูด้วยนี่ตัวนี้ก็หายไปแล้ว
ใช่ จริงๆ ซื้อโทรศัพท์มาก่อน
เออเนาะ
ต้องมาซื้อที่นี่นะคะเออ
ต้องมาซื้อที่นี่ไหนนี่ไงยังอยู
เคเอฟ ซี ยังอ่ยู่ ตรงนี้ก็เป็นทางออกไปตรงหน้ากาดได้
ใช่ใช่ใช่ที่เราไปถ่ายข้างหน้ากันเมื่อกี้แล้วก็เดินขึ้น่ไปอะไรเงี้ยอุ้ยตรงนี้นะช่วงสงกรานต์คนแน่นมาก
ใช คนอย่างมดอ่ะ
อืม
หนาวก็เข้ามาอยู่ข้างในแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่า <laughs> แอร์
เปียกเปียกแอร์เย็นเดินบันไดขึ้นไปนั่งชั้นบนก็ได้ใครที่อยากให้แบบ
ใช่
feel ชั้นบนอะไรเงี้ยแล้วตรงนี้ก็เป็นทาง
อืม
ทางที่มาจากหน้ากาดก็เดินกันเข้ามาก็เป็นตำนานที่เราจะต้องคิดถึงกันอีก
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปถึงร้านในตำนานร้านกินเส้น
ใช่แล้วมี
ร้านกินเส้นนี่ก็เป็นร้านในตำนานเหมือนกัน
เออชอสเต็ก
ร้านอะไรชอสเต็ก
สุดยอด
คิดว่าตอนนี้เปิดอยู่แล้วก็คนน่าจะเต็ม
คนเออคิวเต็มละ
คือคือพูดจริงๆจากใจนะคะพูดจริงจากใจค่ะท่านผู้ชม
สั่งไม่ได้ละตอนนี้ ว่า
ไม่เคยทาน
พี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะเอา
เพราะว่าไปไม่เคยทันนะคะไม่เคยได้คิวเลยค่ะ
ไม่เคยได้คิวเออ ก็เลยเออมากินละอ่ะ <laughs> กินก็ได้อ๋อ
กาดสวนแก้วเป็นห้างที่แบบกว้างมาก ถ้าทุกคนสามารถเดินครบทุกชั้นนะคะ คือคิดว่ามีเกือบวันอะ ตั้งแต่แบบสากกะเบือเรือรบจนถึงแบบว่าพระเครื่อง
ใช่
ก็มี
โซนแถวนี้แหละ
ใช่ใช่
ตั้งบูธพระเครื่อง ตอนนี้ก็เป็นเปลี่ยนถ่ายนาฬิกา
อ่าประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นวัดสันเก่าก็กลายเป็นร้านดากอน
ใช่แล้ว
ซึ่งคนเยอะมากนี่ไงร้านกินเส้น
เส้นยังมีอยู่นะคะ
อะ
ร้านถ่ายรูปในตำนานน่ะเอออุ้ยสมัยก่อน
โฟโต้ใจ อ่า มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอโฟโต้ใจอ่ะเมื่อก่อนอยู่ชั้นบนปะ
ที่แบบ น่าจะใช่น่าจะย้ายลงมาอ๋อนี้
ที่ใกล้ๆกับดีนี่ อันนี้โฟโต้ใจก็ยังอยู่ตรง
<laughs> แล้วแล้วมันจะมีอีกร้านหนึงที่มีพับพับเยอะๆร้านเลยนะถ่ายรูปอ่ะ
ร้านอะไรนะเออชื่อดีนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตอนนี้นี่คือของเซลล์เยอะมากแต่ละร้านก็คือลดราคาลดราคาลดราคาเพราะว่าห้างจะปิดนะคะ
ใช่
เส้นทำไมเขาถึงชื่อร้านกินเส้นเพราะเขาขายแต่เส้นถูกไหม
น่าจะใช่กินเส้นยังอยู่อ่ะ
ใครมากินกินเส้นก็คือมีฐานะ
มีฐานะ <laughs> เออ
เป็นคนมีฐานะ
ใช่
แดนโซนยังอยู่ไหม
จริงๆแดนโซนนะอยู่ข้างบน
ข้างบนแต่เขาเอามาเปิดแบบว่าแยกเป็นห้องต่างหากสตูซ้อมเต้น
ใช่ น่าน่าจะมีอยู่นะ
ต้องบอกก่อนว่าใครสาย dance เหมือนพวกเรา
ใช่ค่ะ
ก็จะต้องรู้จักแดนโซนเพราะแดนโซนนี่เขาได้รางวัลอะไรนะแข่งเต้น cover Blackpink อ่ะ
ใช
ที่หนึ่งของโลกเลยนะตอนซีซั่นแรกนี่ก็ปิดไปแล้ว
่ ปิดปิดละมั้ง
ตรงนี้แดนโซน
สถาบันสถาบันสอนเต้นแดนโซนเนี่ยคือแบบเก่าแก่มาก
ปิดไปแล้ว ร้านดากอนนี่จริงๆก็เพิ่งมา
ค่ะ มาแทนวสันต์เนาะเพราะว่าสันลงไปจ่ายไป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 อยู่ข้างล่าง
ใช่
เออเออ
คือเขาก็แบบขายของกระจุกกระจิกแบบว่าอะไรแบบเยอะอะผู้หญิงชอบแล้วกันเข้าร้านนี้อยู่ได้เป็นชั่วโมง
ชั้นข้างบนอ่ะ ก่อนชั้นเนี้ยมันปิดอยู่มันจะเป็นโซนตู้ร้านสติกเกอร์ แล้วก็แบบขายก็คือจะเป็นร้านเจาะหูคือทุกล็อก
อ๋อ โบเบ้
โบเบใช่ทุกล็อกเจาะหูแล้วก็จะมีแบบทำเป็นพวงกุญแจเข็มกลัดที่ติดกระเป๋าเอาดอ
เออเออ เออ
อ่ะเออใครทันกระเป๋าเอาดอบ้าง
นี่นี่ใส่กระเป๋า outdoor แล้วมันมีอีกยี่ห้อหนึ่งอะไรนะที่แบบกับ
ใช่ไหม
outdoor เลยที่ชอบใส่เหมือนกันสะพายเหมือนกันอะเดี๋ยวได้ถ้านึกออกตอนตัดเดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าอีกยี่ห้อหนึ่งคือกระเป๋าแบรนด์อะไร อ๋อนี่ไงด้านโซนอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะผิด
ไม่เขาย้ายขึ้นมา
อ๋อหรือเขาย้ายมาใหม่อ๋อ ย้ายมาใหม่เห็นเขาแจ้งว่าเดี๋ยวเขาจะมีการย้ายอีก
อย่างที่บอกนี่เราเดินยังไม่ได้ครึ่งนึง
ใช่เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วนะคะ
เหนื่อยแล้ว อร่อยเด้ออร่อยมาก
นานมากแล้วนะอยู่นะ
ใช่อยู่นานมากอร่อยมากและราคาไม่แพงด้วยแต่พอดีเราซื้อน้ำมาแล้วก็เลย
ใช่
มาได้อุดหนุนและนี่ค่ะร้านในตำนานของเราที่น่าจะรับปิดคิวไปแล้ว
ซาสเต็ก
อ๋อจริงๆเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้
ใช่อยู่ตรงนี
อยู่ตรงนี้แล้วเขาก็ปิด
้ ใช่แล้วเขาขยายร้านตอนนี้ยังไปแคนยอนอยู่ตรงนี้อื
ปิดแล้วก็ขยาย อ๋อไปแบคยอดแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็คิวเต็มแล้ว
ม
ตอนนี้คิวเต็มแล้วนะคะแล้วเขาก็นั่ง
ค่ะ
นั่งรอคิวกันอยู่
สั่งกลับบ้านก็ยังเต็มอ่ะ
I like ice cream ก็ปิดแล้ว
ใช่ปิดแล้วไม่ว่าจะเป็นสวรรค์เส้นหรือเปล่าคะจำไม่ผิด
ใช่ไหมซึ่งบอกว่า ไอ ที Zone จะ coming soon
<laughs>
แต่อาจจะไม่ได้ coming แล้ว
ตรงนี้
โบเบ้ไง
ใช่ตรงนี้เป็นโบเบ้หมดเลยจะเป็นแบบ
โบเบ้หมดเลย
ล็อกแบบจำได้เลยมสี่มาเจาะสะดือที่นี่จ้า
ได้จ้า
เคยเจาะจมูกด้วยตอนลีเดียมาใหม่ๆมาถึงบ้านแม่ให้จักออกจ้า
อื ม มาได้ห้องเพลงไม่ว่างจริงๆ
<laughs> แบบจะมาเจาะหูระเบิดหูอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
เออโอ้ยเด็กๆยังเต้นอยู่นะ
ใช่ไหมเออ
เขาติดนี่คือเขาตั้งใจติดกระจกไว้ให้เด็กๆซ้อมเต้นปะ
ถูก
ติดกระจกไว้ให้เลย
ตรงนี้โซนตรงนี้จะเป็นแบบที่สติกเกอร์ตรงนี้
สติกเกอร์ปะ อ๋อนี่เหรอ
ตรงนี้เลยค่ะตู้สติกเกอร์แล้วก็จะมีแบบพวกแบบทำพวกเข็มกลัดอะเข็มกลัดติดกระเป๋าพวงกุญแจ
ทำทรงดี เออ
หายใจแรงไม่เป็นไรค่ะเหนื่อย
เหนื่อยอ่ะขึ้นมาจะมี ร้านสัก ใช่ไหม
เออใช่ไหมคือเมื่อก่อนจะเป็นแบบโซนจากโรงหนังแล้วก็
โซนเนี้ยก็จะเป็นร้านสัก ตรงหลังวิสต้า
ใช่แล้วจากแบบเป็นล็อกล็อกล็อกร้านอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
ใช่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 แล้วก็โซนตรงเนี้ยของเล่นเป็นเครื่องเล่นอะเป็นเครื่องเล่นแบบว่าขับรถแบบปล่อย
อ๋อเอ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 อใช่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 
อะไรเอออะไรแถวๆนั้น ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นเมเจอร์นะคะคือได้มีการปรับปรุงเป็น เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เพราะว่าตอนแรกนี่เมเจอร์จะยังอยู่ไหมเพราะเพิ่งเปิดใจ
อืมแล้วก็บอกเพิ่ง renovate ใหม่คือดีมากโหรู้สึกจะสองปีสามปี
อืม นี่ปิดหมดแล้ว ทุกอย่าง
ใช่
เงียบสงัด คือตรงนี้น่าจะไม่ขายแต่ว่าเหมือนจะมีคนมารอดูหนังอยู่นะน่าจะดูได้อยู่มั้ง
ซื้อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าตรงนี้จะเป็นพวกแบบ
เออ เชื่อมกับโรงแรมนี่
ใช่แล้วมันจะเป็นห้องห้องที่แบบมีการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตอะห้องร้านตองอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่นี่
คือแบบว่าดึกดำบรรพ์มากเป็นแบบว่า
ห้องร้านตองตรงนี้คือ
ห้องกิจกรรมแบบ
โซนคอนเสิร์ต
คือเมื่อก่อนคือแบบก็จะเป็นงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์อะไรที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่แล้วลานตรงนี้สายประกวดค่ะน้องจอยเดอะสตาร์มานั่งต่อคิวตั้งแต่ตีสามตีสี่ตีห้า
ถ้ามา ใช่ ห้องก็คือในห้องร้านตองใช่ปะ
เออนั่งตรงนี้เลยใช่ลานตรงนี้เลยยาวไปจนถึงข้างหลังต่ออ้อมไปจนถึงข้างในนู่นก็มีเลยเชื่อมเข้าไปโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วโลตัสปางสวนแก้วเขายังเปิดให้บริการอยู่นะคะเขายังไม่ปิดนะคะอ่ะตรงนี้ก็เชื่อมไปก็จะมีทั้งลานโบ
จริงเหรอ อืม อืม ใช
ลาน่ไอซ์ซิงอลอง
อืม นอกจากมีแบบเด็กๆหรือว่าเป็นที่ของวัยรุ่นก็จะเป็นแบบของครอบครัวด้วยบางทีมาเล่นโยงโยกัน
ใช่
มาแบบร้องเพลงกันแล้วก็ตรงลานตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปให้ดูจะเป็นแบบลานซ้อมเต้นอยู่
น้องๆกำลังซ้อมกันอยู่พอ่ดี
ใช
ซ้อมส่งท้าย นี่อะถ้าเดินขึ้นไปตรงเนี้ย เดี๋ยวจะขึ้นไป
เป็นไอซ์ปะ
ใช่ไอสเก็ตกับ sing along sing along อยู่ตรงนี้
เหมือนเขาเปิดได้ถ่ายรูปป่ะตอนเนี้ยเซียงรองอ่ะ
วันพรุ่งนี้แต่เรามามาวันนี้
อ๋อวันพรุ่งนี้เรามาก่อนใช่ไหม
ใช่ นี่มีกระจก ให้ซ้อมเต้นกันเป็นจุดๆ
จบ
กระจกกระจกเนี่ยน้องๆก็กำลังซ้อมกันอยู่
โอ้โบลิ่งเปิดเดี๋ยววันนี้เขามีจัดงานหรือเปล่า
ลานโบเปิดไหมเปิดอยู่ อ๋อเออเนาะ
ยี่สิบหกนี่ไงเออ
นี่ไงชมรมผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ อ่ะเดี๋ยวแอบส่อง นี่ลานโบในตำนาน
เมื่อก่อนมันไม่ได้สว่างอย่างนี้นะคะเมื่อก่อนจะเป็นตืดๆค่ะ
แต่ว่าถ้าตอนเอ่อกลางคืนนะเขาบอกว่าถ้าปิดไฟอ่ะมันก็จะ feel ตืดก็จะเป็นไฟแบบว่า
ใช่ไหม
แอล อี ดี วันนี้น่าจะมีกิจกรรมแหละคนเลยเยอะเป็นพิเศษอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
ใช่ใช่ค่ะ บอกอันนี้คือเดินอันนี้เพิ่งได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกาดสวนแก้ว
จริงๆ สมัยเด็กเด็กกว่านั้นนะ เราอนุบาลอะหรือประถมนี่แหละ มันจะมีโซนชั้นที่เป็นของเล่น มีรถบัมป์มีนั่งรถไฟ
เออ ใช่ใช่
อยู่ตรงไหนอะ
จริงๆมันอาจจะอยู่
แถวๆนี่แหละแล้วเขาก็แบบว่าเออมีการป่รับโฉมโออีทเฮ้ย
ชั้นใช่ใช
ตามวัยนะคะ แต่เราก็จะสู้เพื่อคอนเทนต์ในการให้แบบว่าเพื่อนๆได้มาดูตำนาน
ใช่แล้วก็แบบ
ของกาดสวนแก้ว
เผื่อเด็กๆคนไหนที่แบบได้มาดูคลิปของเราอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอุ้ยมันไม่เห็นมีอะไรเลยเดี๋ยวนี้แบบก็จะมีห้างใหม่ๆมาแล้วดูไว้คือมันเป็นแบบ
อืม เออ มันจะมีค่ามากเลยนะเออ
สถานที่ความทรงใช่มันเป็นสถานที่ความทรงจำจริง
นี่ไงลานไอซ์
ๆใช่มันเป็นห้างสรรพสินค้าที่รวม moment ทุกหลาย moment อะ
ใช่
เศร้าเสียใจดีใจอกหักได้แฟน
ตอนนั้นพี่มาถ่าย เอ็ม วี กับน้องจำที่นี่
อ๋อ
ลานข้างในนี้
อ๋อไอร้านตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ ลานข้างในนี้ กลายเป็นลานฮอกกี้นะ ช่วงหนึ่ง
ใช
แล้วก็ฝั่งนี้เป็น
่
sing along นะคะ
ใช่ เอาจริงซิงฮลองอ่ะเคยมาครั้งเดียวเอง
เยอะบ่อยมากมาร้องเพลง
เพราะเมื่อก่อนเซียงลงแบบราคาจะสูงถ้าเรามาคนเดียวเลยต้องมากับหลายๆคน
ใช่ใช่มาเป็นแก๊งมาเป็นแก๊ง
มาเป็นแก๊งแล้วก็หารกัน
นี่เดี๋ยวเขาจะเปิดให้ถ่ายรูปนะคะ แต่พอดีเรามาวันที่เขาปิด
ใช
เนี่ย่มันจะมีห้องแบบต่างๆ เป็นรูปแบบใครอยากลองห้องไหนอะไรเงี้ยห้องแคปซูลแคปซูล
อืม
นี่นะคะ
ชื่อนี้น่ารักจังเลยสายลมหนาว <laughs> เออยังไม่ม
ใช่นะเอลซ่าอุยุคนั้นยังไม่มีนะ ยุคีนั้นยังไม่มี
สมัยก่อนน่าจะเป็นแบบคิตตี
เอ้ อ
เออ
อุ้ยฟ้าสวยมากเลยดูในกล้อง มันเชื่อมกันหมดเลยเนาะดูสิ
ใช่
ไอทงไอที
จริงๆจริงๆจะมี เอ็ม วี ของเราที่เราเต้นเนาะ
อ๋อบนดาดฟ้า
ใช้กาดสวนแก้วด้วยบนดาดฟ้าแล้วก็ตรงตรงบริเวณตรงชั้นของเมเจอร์
ดาดฟ้า ใช่
นะเราก็ขออนุญาต
ขออนุญาตเพราะว่า
ถึงจะได้ขึ้นไปข้างบนนะคะ
ถ้าแบบมาเที่ยวปกติขึ้นไม่ได้ จะต้องมีการทำหนังสือส่งเรื่องขออนุญาตเดี๋ยวเราแทรกรูปให้ได้ดูว่าแบบเออสวย
ใช่ต้องขออนุญาตก่อนอ่า
หรือไปตามดู
สวย
เอ็ม วี เราได้ เราถ่ายไว้ เยอะมากทั้งเพลงนะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ร้อนด้วย
ร้อนมาก แต่ก็สวยมากเลยอ่ะก็คุ้ม
<laughs> สวยค่ะสวย
แล้วที่นี่คือเขาสนับสนุนเยาวชนนะ คือเขาให้ทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่เยอะมากเลยมันจะมีเมื่อก่อนมีแก๊งบีบอยด้วยหรือเปล่า
เออจริงๆ ใช่ใช่ ใช่เล่นสเก็ตปั่น bike กันเมื่อก่อนข้างๆตรงนู้นน้องก็จะเป็นแบบ
อืม อืม
bike สเก็ตบอร์ด
อืม
โรลเลอร์เบดแล้วก็เต้น B-boy เต้น B-boy ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะประมาณนี้แหละ
เออ โอเค เป็นยังไงบ้างน้องจอย
ค่ะ
ตำนานกาดสวนแก้วที่เรามาส่งท้ายกันในวันนี้ โอ๊ย จะใช้คำว่าตำนานไม่ได้เลยเดี๋ยวเขาว่าเราถ้าสมมติว่าเขาเกิดกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
<laughs> ก็นั่นแหละเขาบอกว่าจะกลับมาเปิด
ถ้าสมมติกลับมาเปิดอีกครั้งนี่เราต้องกลับมาถ่ายนะ เพราะเราอุตส่าห์มาส่งท้ายแบบว่าช่วงเอ่อก่อนปิดชั่วคราวของกาดสวนแก้วแล้วเราก็
ใช่ค่ะ อืม
นั่งอยู่บริเวณหน้าโซนขายป๊อปคอร์นของเมเจอร์
<laughs>
ซึ่งอดีตเป็นวิสต้านะคะโรงหนังวิสต้านั่นเองก็ถือว่าปิดตำนานกันในช่วงนี้ยุคนี้อย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ใครที่คิดถึงกาดสวนแก้วก็ย้อนกลับมาดูที่คลิปเราได้ตลอด
ใช
นะคะ เราก็พยายามเก็บบรรยากาศคร่าวๆอย่างนี้นะ
่
เพราะมันกว้างมาก
กว้างมาก
นี่ยังไม่หมดนะ
เดินจนเหนื่อยอ่ะเอาจริงๆค่ะ
เออ ก็ยังมีอีกหลายๆโซนที่เราอาจจะแบบยังไปไม่ถึงอะไรเงี้ย พยายามจะแทรกนะคะ ภาพบรรยากาศเก่าๆอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะพยายามไปหาข้อมูลมานะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็
ห้างเขาก็จะเปิดให้ถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ใช่แล้วก็สิ้นเดือน
ใช่ แล้วก็จะ ปิดตัวชั่วคราววันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะแบบหลัง
ใช่แล้วค่ะ หลัง
อืม หลังการปิดตัวก็ถ้าคิดถึงก็กลับมาดูนะคะ บรรยากาศของกาดสวนแก้ววันนี้ขอบคุณน้องจอยด้วย
ค่ะ
ว่างๆก็มาแจมมาเมามอย
ได
ไป้เที่ยวด้วยกันกับพี่สาว
เดี๋ยวไปบ่อยๆ
กับซีสอีก ก็ฝากน้องจอยไว้ด้วย
เนี่ย
ฝากติดตามน้องหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนเข้ามาแวะชมกันกับ vlog นะคะ
ค่ะ
เชียงใหม่ทักนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรกดกดให้หมดเลยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ
กับเอ่อ vlog หน้าวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายเขาปิดไฟไล่วะเนี่ยเขาปิดไฟไล่เขาปิดไฟไล่
บ๊ายบายค่ะ แน่นอน
เขาปิดไฟไล่ บ๊ายบาย
เกิดเป็นแม่หญิงสวัสดีเจ้าข้าเจ้าเป็นคนเหนืออ้ายบัดดีจูกันเตืออีน้องมาตั้นไผแต่ เป็นคนซื่อน้องบ่เคยมีไผดูแลถ้าอ้ายเอ็นดูกันแต่แต่อย่าจูให้น้อง